สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Palmy พามาที่ The Keeree คาเฟ่ คาเฟ่เปิดใหม่อยู่ตรง ถนนท่ามะกาหนองตักยา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ บรรยากาศในร้านก็จะออกแนวชิคๆ cool ๆนะคะ
หอมจัง
จะคุมโทนด้วยสีขาวดำ วันนี้เราจะมากินอเมริกาโน่กันค่ะ มาดูว่ามีเครื่องดื่มและเบเกอรี่อะไรบ้างกันนะคะ
อเมริกาโน่เย็นค่ะ คั่วกลางค่ะ ไม่หวานเลยค่ะ อ๋อ ต้องมีที่นั่งเยอะมากเลย
ที่ร้านจะมี2โซนนะคะ โซน indoor แล้วก็โซน outdoor ซึ่งเขามีพื้นที่เยอะมากค่ะทุกคน
อ๋อมีเสื่อให้ปูนั่งด้วย
มีทั้งหมด 7 ไร่ เป็น พื้นที่ที่แบบอยู่กับ ชายเขา แล้วก็มีที่เดินเล่นเยอะมากค่ะ มีที่นั่ง
อืม
เยอะมากในสไตล์แคมปิ้ง มีดนตรีสดด้วยค่ะ มีทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
ยินดีต้อนรับสู่ Thekeeree นะครับผม ยินดีต้อนรับครับ อยู่ในช่วงเช้ากับเบรกแรกนะครับผมเดี๋ยวต้องรออีกหนึ่งเบรกนะครับผมอยู่กับเรายันประมาณ1 ทุ่มนะครับผม
บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน วันนี้เราเลือกสั่ง พีชโซดา บราวนี่แมคคาเดเมีย แล้วก็
อ๋อมีของขายด้วย
อเมริกาโน่เย็นค่ะ ทางร้านมีจำหน่ายของที่ระลึกด้วยนะคะ
โทษนะคะ
จะเป็นแก้วน้ำ โลโก้ของทางร้าน
ทำช่วยไหมคะ
ส่วนบรรยากาศด้านนอกก็จะประมาณนี้ค่ะ
<laughs>
ตรงนี้เก๋มากค่ะทุกคน ชั้นข้างล่างเนี่ยจะเป็นห้องน้ำ เป็นบันไดเดินวนขึ้นไปดูวิวข้างบนได้ค่ะ
อืม เดอะคีรี
เดอะคีรีคาเฟ่นะคะ เปิดบริการทุกวันยกเว้นวันอังคารนะคะ วันธรรมดาเปิด 10 โมงถึง 1 ทุ่ม ส่วนเสาร์อาทิตย์และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เปิด 9 โมงถึง 1 ทุ่ม จะมีดนตรีสดให้ฟังกันด้วยค่ะ วันนี้เราเอาบรรยากาศของ เดอะคีรีคาเฟ่มาให้ชมกันเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ